สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวผ่อนสิไปหดผักให้พ่อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะพ่อเพิ่นปลูกไว้บ่มีผู้หดให้เพิ่นพี่น้องสาวผ่อนก็สิไปหดบ่ฮู้เพิ่นปลูกหยังแน่พี่น้องไปท่าเบิ่งบัดเฮาหดพุ่นแหละเนาะบ่ฮู้มีหยังแน่ในสวนพี่น้องเอ้ยนี่เนาะพี่น้องอุปกรณ์ของเฮาก็มีถังแล้วก็มีบัวหดผักเนาะถังเฮาก็เอาไว้หิวน้ำพี่น้องหิวน้ำจากหนองใหม่ของเฮาแหละขึ้นไปหดเนาะ คุณเนาะพี่น้องเฮาสิพาย่างไปบ่อนสวนบ่อนเราปลูกผักไว้เนาะพี่น้องเนาะไปไปตามไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้อง ก็มีหยังแหน่ที่เพิ่นปลูกไว้นะพี่น้อง เพราะว่าเขาก็ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อ ใกล้ๆน้องคุณแหละ บ่อนสวนผักอะพูนทั้งน้องพี่น้องเลย ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดแล้วเนาะพี่น้องในสวนของเขาเนาะ ปลูกทางฝากของคุณ สวนเฮาอยู่ทางนั้นแหละ อ้ายผ่านห้วยผ่านน้อง รถขายตู้บ่นะ ด้านหน้าของเขานี่แหละพี่น้องสวนก็ได้ ไผ่อยู่น้ำมันใกล้เนาะพี่น้อง น้ำมันใกล้ก็หิวขึ้นไปหดสบายแน่ หดผักยามแรงๆพี่น้องเอ้ย เปิดหัวก่อน พี่น้องพี่น้องเขาสิลงไปตักเอาน้ำบัดนี้น้ำอยู่นองนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เอาเข้า ทางหอม อะไรวะ นี่เนาะพี่น้องวิถีชีวิตบ้านนอกคอกนาเขาก็ไปสิแหละพี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็ปลูกพืชปลูกผักกินเนาะพี่น้องเนาะ มีหมักทั่วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็หมักพริกอันนี้เป็นผักชีเนาะพี่น้อง ผักชีลาวนี่แหละเนาะ ปลูกสารพัดพี่น้องเอ้ยนี่สิเป็นใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่แหละ นี่สิเป็นผักบัวของแม่เพิ่นปลูกไว้เนาะ หรือว่าหอมบัวอะไรพี่น้อง น้ำเบิดแล้วไปเอาน้ำมาหดใหม่ ยังบ่พอได้อค่ะยังบ่เปียกปานใด ก้าวขาบ่อยากขึ้นได้ดิ มีหลายอย่างอยู่เนาะพี่น้องคนปลูกไว้ก็ได้ มีหมักพริกผักบัว แล้วก็ผักใบแมงลักพี่น้อง ผักหอมป้อมก็มี หรือว่าฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นผักซีแหละพี่น้องมันกำลังเป็นดอกเนาะ หมักถั่วหมักแตงก็มีพี่น้องแต่ว่า มันยังบ่งามปานใดเนาะ มันยังบ่เป็นหมากซ้ำหมักแตงก็ได้ เป็นผักหอมป้อมได้ ทีแรกบ้านนอกของนาเขาก็ได้พี่น้องเลย ดำไห่ดำนาแล้วเกี่ยวข้าวแล้วกะ ปลูกปลูกพืชปลูกผักไว้กินในครอบครัวเพราะบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะ บางอย่างเขาก็ซื้อบางอย่างเขาก็ปลูกเองกันยังใครพี่พี่น้องเลย เอาน้ำ ต้นอารมณ์ดีก็มีนะพี่น้องเลย นี่เนาะ เพิ่นปลูกไว้นี่ค่ะ ค่ะเบิ่งตอนนั้นนั่นบ่บัดนี้ ต้นบักพริกของเขากำลังดอกพี่น้องเอ้ย บักถั่วก็เป็นหมากแล้วแหละ เป็นหมากแล้ว กระดกพอสมควรอยู่พี่น้อง ถั่วก็ได้ พ่อเพิ่นมัวแต่เห็ดเทียงเพิ่นบ่ว่างบ่ว่างฮดพี่น้อง สาวผ่อนก็เลยมาฮดชวนให้เพิ่นเนาะ ปลูกพอได้กินพี่น้องเอ้ย ถั่วก็ลายอยู่ ตอนนี้เขาก็ฮดน้ำใกล้สิแล้วเลยเนาะพี่น้องเนาะ เรืออยู่เท่านี้แหละนี่ น้ำเรือฮด มีหลายอย่าง พี่น้องเอ้ยส่วนเขาก็ได้ มีหมัก ต้องให้กูอ่าน นี่เนาะพี่น้องหลังจากที่เฮาฮดสวนแล้วก็สิพามาเบิ่งผักเนาะนี่เป็นผักบัวพี่น้องเอ้ยหรือว่าผักหอมบัวแหละเนาะ ผักผักหอมป้อม แต่อยู่ฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นผักชีพี่น้องอยู่ฝั่งลาวเพิ่นเอิ้นผักหอมป้อมเนาะ อันนี้สิเป็นผักซีลาวพี่น้อง ผักซีลาว มีมักถั่ว มักถั่วก็ใหญ่เบิดเลยพี่น้องแต่ว่าเป็นเครือน้อยๆแต่ว่าใหญ่เบิดเลย ก็มีดกพอสมควรอยู่ แล้วก็มักพริกเนาะพี่น้องเนาะ มักพริกกำลังดอก แต่บ่งามปานใดพี่น้องเอ้ยมักพริกนี่ แล้วก็มีมัน มีหลายอย่างอยู่พี่น้องปลูกผสมกันไปเนาะแถวนี้คือสิเป็นมะถั่วเบิด มีต้นมะพริก อันนั้นสิเป็นแตงกวาพี่น้อง แต่บ่ฮู้สิได้กินหรือบ่เนาะเบิ่งมันบ่งามปานใดหั้นนะ ต้นหมักหมูก็มีหัวหมักหมู ปลูกหลายอย่างผสมกันไปพี่น้อง มีพริก มีแตง มีหมักหมูผักบัวผักชีผักหอมป้อมเนาะพี่น้อง เราสิปลูกรวมๆกันไปสิแหละ ก็บ่งามปานใด อู้สิได้กินหมากหรือบ่ เอาละพี่น้องสำหรับคลิปโฮสพักเขาก็ขอจบเอาไว้สำนี้ก่อนเนาะ ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้สาวพรเด้อก็ขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจสาวพร สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง